สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนสายตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ มาเบิงวิถีความเชื่อคุณยายๆเฉพาะกลุ่มด้วยครับรำผีฟ้า หมู่สิบสองบ้านโนนสายครับเฮือนยายนานี่ครับเฮือนโบราณนะครับนี่ สี่สิบห้าสิบปีแล้วมั้งครับปุ่นมีลูกกงทั้งเฮือนนะครับปุ่น ช่องระบายอากาศทั้งเฮือนเพิ่นเบิงนะครับผม เฮือนเพิ่นคลาสสิกได้นี่อีสานแบบรุ่นเก่าๆนะครับย้อนไป สามสิบสี่สิบปีพุ่นละพุ่น หมอแคนพบกับหมอแคนเอ็มเพิ่นว่าคนบ่ทันหลายมากมือแรงมือแรงติดงานด้วยครับ ผมติดงานนะครับผม คุณใหญ่ๆนะบรรยากาศเนาะ หมอแคนเอ็มเอ็มสตาร์นะครับผมตั้งชื่อให้เด้อเอ็มสตาร์ ลูกหลานบ้านโนนสายนี่นะครับ พอเพิ่นอยู่บ้านโนนสาย ปู่ย่าตายายอยู่บ้านโนนสายนี่นะครับ ปีหาราชภัฏศรีสะเกษ ครุศาสตร์ บรรยากาศเพิ่นกำลังเอายกมาจากหิ่งจากเฮือนนี่แหละแล้วก็มา มาลำนะครับตอนนี้เนาะ คุณใหญ่ๆคนมาหลายเพิ่นว่าหมอแคนพบเป็นผู้ ตีชิงนะครับหมอแคนเดมเป็นผู้เป่าช่วงนี้นะครับช่วงแรกๆนะครับอากาศกำลังดีได้มันบดๆแน่นะครับ ล่ำค้างคืนได้บรรลุสายนะครับ แย่แรงๆสีมวนนะครับ เลี้ยงมาช่วงสี่โมงแรงแล้วก็ย่ามเศร้าๆมื้ออื่นก็แล้วนะครับ แบบค้างคืน หมอลำบ้านสายตะข้องก็มานะครับ กำลังเริ่มกำลังเริ่มนะครับเปิดวง เดี๋ยวก็มาตอนเปิดวงนี่ไพศาลเป็นนะครับเนี่ย แต่หน่อยๆบ่มีหยังเล่นเอาการต้านนี่แล้วมาสาร นกนะครับ นี่คือ แบบจัดไอแบบสารแบบเก่าๆตะกี้ก็เฮียนหูในภูเขากันนั่นนี่ตะกี้นี่เฮ็ดบ่เป็นเหรอครูเพิ่นสอนอยู่ตั้งแต่เฮียนประถม นะครับเป็นเครื่อง บูชาเพิ่นเหมือนบรรยากาศเนาะ นั่นก็เฮือน ตายัดเนาะเพิ่นบ่อยู่แล้วเจ้าของเฮือนเพิ่นเนาะนะครับ ยานคายุคเก้าศูนย์สมัยตะกี้ นะครับสื่อตั้งแต่เฮียนหนังสือน้อยๆผมผมมาสื่ออยู่นี่เพิ่นก็ยังอยู่อยู่รุ่นรุ่นสามเพิ่นละรุ่นล้านเพิ่นละขาย อ่ะบรรยากาศเนาะเบิ่ง สภาพแวดล้อมหมู่บ้านไปนำแล้วก็เว้าเรื่องเล่าว ให้ท่านผู้ชมได้ยินนำนะครับผมนี่เฮือน เสาหลายแต่สมัยแต่ก่อนมากินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละห้าบาทสามบาทเพิ่นก็ขายให้สมัยแต่เป็นเด็กน้อยนี่เฮือนเก่าเพิ่นที่นี่เพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มงัวแล้วนะครับนี่อบตบุญหลายนะครับนี่เพิ่นก็เป็นสอบตนะครับ นี่เฮือนเพิ่นนะครับตั้งแต่ยุคเก้าศูนย์มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่เฮือนเพิ่นนี่ละนะครับ บรรยากาศนะครับ ขุนครัวเพิ่นอยู่อีกหลังหนึ่งนะครับ เบิ่ง วิถีความเชื่อไปนำแล้วก็เบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้านไปนำเนาะ ตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ หมอลำบ้านทรายตะคอง หมอลำผีฟ้าก็มีหมอลำใหญ่ก็มีได้บ้านทรายตะคองนะครับ บ้านน้องแป้นเนี่ยมีหมอลำใหญ่นะครับหมอลำผีฟ้าก็หลายปีนี่ สายตะข้องน้องแป้นโน่นสายน้องแมวขมิ้นบ้านแคม นะครับ แต่ละเอกลักษณ์ของหมอแคนก็บ่คือกันนะครับบางคนก็แคนลายโบราณบาง หมอพบก็สิล่มแห้งก็สิเป็นลายอีกแบบนึงนะครับหมอแคนพบ แล้วแต่ผู้มักนะครับ แล้วแต่ผู้ถือโศกถือจริตนะครับบางเทื่อ แคนถือเพิ่นก็ลงเร็วนะครับแต่ว่าสองคนนี่เพิ่นก็รับงานเต็มมิด แม็กของเพิ่นเลยนะครับ หมอแคนพบนี่ทายเพิ่นตั้งแต่น้อยเพิ่นครับ ตั้งแต่เพิ่นเริ่มเป่าปีแรกนี่
ครับแค่นอสายตะก้องซิตี้
นานสายตะข้องสิตีเพิ่นว่า อืม เบิ่งคุณยายยังแข็งแรงเบิ่งยาย แข็งแรงเลยหุ่นยายแปนนะครับ นี่ยายหมู่สิบสอง นะครับ นี่เจ้าภาพเพิ่น โอ้ไม่ใช่โอกไม่ใช่โอกไม่เจ้าภาพไม่ใช่โอกนะครับ ครับ
ผ้าสโล
ครับอืมเบิ่งบรรยากาศเนาะ หมอแคนดาราได้ผมตั้งชื่อให้หมอแคนพบนะครับเอกลักษณ์เพิ่นคือลมแห้ง เป่า เป่าดีเป่าเก่งคนละช่วงนี้ของเป็นยุคของเพิ่นละครับ แคนดาดา แต่ตอนนี้เป็นแคนเอ็มหมอแคนเอ็มเอ็มหมอแคนเอ็มก็เป็นไล่แบบคือปูเพิ่นผมว่าเว้าเพิ่นมื้อนั้นเป่าแบบเด็กแคนแบบสังวาสแบบเก่าๆนะครับ สอง character ของหมอแคนนะครับ แล้วแต่สิ คันคันจ้างเพิ่นก็ได้สองคนนี่แหละครับมาเป่าซอยกันนะครับ นี่เบิ่ง ของเก่าแก่ของคุณยายๆเข้าโหกเพิ่นนะ นะครับ คุณแม่ครัว ยองก็อยู่ทางคุณเนาะแม่ครัว นี่เหล้าครับเหล้าโบราณนะเหล้าเขาใส่เขานะ ใส่สังกะสีละเออบ่เอิ้นว่าโบราณดอกแต่ก็หลายปี นะครับเหล้าเพิ่นโอ้เหล้าหน้าหลายเด้ยายหน้าเนี่ยบ่ธรรมดาเบิ่งเหล้านะ นะครับนี่ก็บ้าน บ้านหมู่ผมเนาะ นะครับบ้าน หมู่สมัยเรียนประถม อาจสิได้ชมแต่ช่วงเช้าเด้อครับเพราะว่าช่วงบ่ายๆหรือว่าแลงๆผมบ่ได้อยู่นะก็เลยเฝ้ามาถ่ายมื้อนี้ช่วงเช้าแต่ว่าก็ก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงเนาะ ยามเช้าๆนะครับ อารมณ์ของผีฟ้า อารมณ์ของคุณยายๆกำลังเริ่มลำ พอดีเลยเนาะมาถ่ายนะครับ ครับวัตถุอีหลีเอ่อวัตถุประสงค์อีหลีก็คือลำให้อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขเนาะที่มาทำพิธีแบบนี้เนาะครับ ในสมัยยุคเก่าๆที่ทางการแพทย์เข้าบ่ถึงผู้เฒ่าผู้ก็รับ ผีฟ้าไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตวิญญาณหรือว่าจิตใจนะครับผมก็สืบทอดกันมา ในวิถีของชาวศรีสะเกษเฉพาะกลุ่มมื้อนี้เนาะครับผม บ้านโนนสายตำบลแขมอุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ